เอาพี่น้องเนาะหลังจากขึ้นมากินข้าวกินน้ำ
บ่มันมันให้เฮาหันได้ก็เสียบกุญแจที่นี่ได้อีกนะ
เฮ้ย
เป็นจังไดคือว่ารถบ่ติดบัดนี้
ทิมใช้บ่เชน
ฟ้า
กิโลก็อีก เดี๋ยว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 
ติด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 เลย ขึ้นบ่ขึ้นบ่ ฟ้า ได้บ่
แบตเตอรี่ออนได้ มันบอกว่าแบตเตอรี่ออน เขาบอกให้เปลี่ยนนะนะเมื่อไหร่เปลี่ยน
เออกระเป๋านี่เด้เนาะกระเป๋าแปรมื้อนั้นก็ได้
นี่จะได้กู้ก่อนนะบัด
สิได้เป็นหนี้อีกแล้วบ่แสนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นหนี้บ่าวบุญเผยแล้วบัดนี้ <laughs>
เออที่ละ
โอ้โอ้เล่น
โอ้จนเบงเนาะ
ต้นบวม เม็ดต้นบวมบ่แสนเอ้ย
ให้เลย
เม็ดต้นบวมเลย
ให้ที่จุดยอลูกอะ
เอาพี่น้องเนาะหลังจากขึ้นมากินข้าวกินน้ำ
บ่มันมันให้เฮาหันได้ก็เสียบกุญแจที่นี่ได้อีกนะ
เฮ้ย
เป็นจังไดคือว่ารถบ่ติดบัดนี้
ทิมใช้บ่เชน
ฟ้า
กิโลก็อีก เดี๋ยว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 
บ่มีไผโทร
บ่ได้เนาะโอ้ไทยเบิดได้
ไปเตือนเบิดเด้อบัดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะฉันลงเบิ่งดูฮะ เปิดตู้ก่อนซะค่อยฮ้อนนะ ฮ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลงก่อนเอาเอาไปพ่วงก่อน นี่เอาไปพ่วงก่อน
หยุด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 
เอาเลยบ่
งานเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถึงนี่ไงเนี่ย
หึ
ดึงไหน
เสี่ยงอยู่ว่ะ
อะไรเลยวะ อะไรเนี่ยล่ะ โอ้ยมันยังล้วนอยู่น่ะยังล้วนอยู่
เรื่องหอยจบเด้อ
หายังนะหายังบ่เสียนะ
ว่าไงว่า
รถติดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาอิ่มแล้วก็ที่บ่ได้ดิ
แม่น
มันกินลายเลยวะเนาะ
กินหลายโพดจักเนาะ
น้ำหนักเลยแบบเพิ่มน้ำหนักขึ้น รถไปบ่ได้
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
มีบ่ขายพวง
เกิดปัญหาใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปกินแล้วบ่เนี่ย
สิได้ ว่าสิเปลี่ยนอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเปลี่ยนอยู่แต่ว่า
อืม
บ่แซนว่างบเงินซื้อแบตเตอรี่บ่พอว่าซั่น
เป่ามันแปร
กระเป๋าเป สบายเด้อเนาะสบายดี
แต่ว่ารถบ่สบายมาแล้ว
อ้าวพี่น้องเอ้ย
เอา เออต้องหันเลยหันไปว่ากัน
บัดนี้ สิเฮ็ดจั่งใดบัด
มาอยู่คุณกุญแจบ่ทันนะ
เปิดกระโปรงได้บ่กระโปรงอ่ะ
คือผีนี่
เอ้ยควงกับนาใช่ไหม หาก็มาหันได้ได้ได้
มีเงินนั่นบ่
ฮะ
กระเจถกกระเจยังบ่มีบ่นั่นเด็กตลกตะลิบนะ
มีบ่อันนี้อะไรเนี่ยแต่ว่าไฟมันอย่างนี้
ลองเปิดกระโปรงดูหาว่าแสนแต่ว่าแบตรวมบ่ยัก เฮ็ดว่าคือรอบก่อนน่ะเนาะ จังว่าคือรอบก่อนน่ะนะ
เขาอิ่มแล้วมันติดบ่ได้
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไหนวะ
ฮะ ติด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 เลย
ไหนวะ
ขึ้นบ่ขึ้นบ่
นี่อ่อนบ่
ฮะ ได้บ่
แบตเตอรี่อ่อนได้ มันบอกว่าแบตเตอรี่อ่อน เขาบอกให้เปลี่ยนนะนะบ่ได้เปลี่ยน
เออกระเป๋านี่เด้เนาะกระเป๋าแปรมื้อนั้นก็ได้
อันนี้จะได้กู้ก่อนนะบัด
เอ้ยเนาะ เห็นในห้างบาทนี่
ทำสร้างเอาเบิ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่า เจอปัญหา <laughs> สติบ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่เก่าน่ะเป็นน้ำเบ็ด หมองนี้หมองตะกี้มือรอบก่อนนะ ตีมึงดูฮะ
ปากกระโปรงลงดู
ฮะ ตีแล้วบ่ ตีแล้ว
แล้วติด
ตีแล้ว ลองตีเบิ่ง
เหยียบคาดก่อน
เหยียบวะ เหยียบข้าวเนาะ
เหยียบเบรกก่อนเบิ้ง เบิ้งก่อนจะขึ้นเบิ้งนี่
ว่างไงที่บอสลีนี่
วางแล้ววางแล้วกดเบิ่ง
ไม่พกกุญแจเอ้ามุ้ยกุญแจมันจะได้ติ
กระเจ กุญแจพูดแล้วอยู่พู
เอิ้นเรามา
ลังแงกระเจไปยัก บ่เซน บ่เซน เร็วเร็วเร็ว มาพี่ลูกกระเจเจ้าน่ะ มาเวียดเอาไฟขึ้นแล้วว่าฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหานี่ออกก่อน
<laughs> ได้บ่
เดี๋ยวที่เนาะ
เจมันไกลกับเจไกล
ว่ามันกับมันมันอยากรวมได้เนาะ
เนี่ยขอต้องนี่ขอต้องนี่กินนี่นะ
เออต้องต้องหันแน่นๆนะ
นี่ขอต้องนี่กินนี่เนาะ
มันมันมันรวมมันโมแน่นเลยหันต้องหันแน่นๆแล้วเนาะ
นี่เนาะ
มันอยากมันแน่นโดนโบตูบ่ขี้บ่ยางมันนี่มัน ไฟบ่แล่นมันก็บ่ไปแล้วหรอก
หาครอบนี่เนาะไง เฮ้ย ได้บ่ ได้บ่
รักเราออกมาเนาะ
เราว่าหันนะก่อนเราว่า หักไฟขึ้นแล้วบ่
รับแล้ว
รับเลย
กระเจไปไกลมันเต้มันจิมืดเจ้ากะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเลยเนาะ แบต แบตมันมัน แบตมันอ่อนพี่น้องเนาะหรือว่าแบตเตอรี่เสื่อมอะไรพี่น้องเลย เป็นอาการหมองเก่าแล้วไปต้องมองมองกี่นี่มันมันบ่เบียดว่ามันขึ้นแล้วหรอวะ
บ่มันตั้งมันเป็นน้ำแบตน้ำนี่
เนี่ยแบตก็มีส่วนอยู่แบตมันเสื่อมแล้วนี่
โอ้จะได้เปลี่ยนได้เด้อ
มาแล้วบ่
เฮ้ย ไปยากเด้
ตายบาน
ฮะ
เดี๋ยวเข้ามาก่อนดูแบบเบิ่งหอยที่ลูกได้
ฮะ
เบิ่งเนาะว่าเวียดก็เจพูดเนาะ
ได้แล้ว
มันคืออยู่ใกล้อยู่อ่ะ
บ่ได้มันบ่ได้เขาว่าเขาว่าบ่มีในบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นยังข่อยไข่นี่ออกก่อน โอ้แม่นเนาะ ไข่บ่โดน
เทมันมองนี่ที่
เออ
ที่เฮาบ่เป็นที่เฮาก็ได้เนาะ
โอ้เมื่อยเลยเนาะเป็นหยังไงสิ
นี่ก็ต้องมองกินนี่กินคือ
ต้องไหน
นี่มองนี่ มองฟิวผม
อันแรกก็ต้องในเข้ากัน
มองฟิวหยังอันนี้น่ะเขาเอิ้นหยังอันนี้เนี่ย
ฮะ
อันนี้เนี่ย
ฟิววันบ่ลองดู
เออ
เด้อ
อ่า ลองติดเบิ่งดูอ่ะ
เจ้ามาจะเดือดร้อนเด้อบัด
นี่ได้บ่
ไหนโอ้ยบาดเดียว
เอา
เดียวบาดเดียว
ไปเอ้ยจะจะจะเอ้ยเหยียบขี้ตม ตกขี้ตมซับ จะได้เฮา เตรียมสุกบ่
ตาลอสุกแล้วเนาะ ตาลอสุกแล้วว่ะ
บ่ได้จำจักเนาะ
แล้วมันเบิดแห้งอะนะ
เนาะ
มันบ่สากเนาะ
อ่าแบตมันบ่สากเด้
ใดใดมัน ใดมันทำงานบ่
ฮ่าพี่น้องเอ้ย จะได้ขายเบิ่งดูฮะ อืม ได้บ่ ทางนี้เตรียม สิบ่ได้เรียกอันสร้างมาบ่เนาะ
ฮะ
สิไปโทรสร้างมาเบิ่งบ่
มาเบิ่งก็มีแต่หมอไฟนี่แหละ
เอ้ยหมอหมอไผหลักๆมันเป็นหมอไผ หมอไผแหละก็ไหลไผอันบ่สาก อ่าพี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิพากันไปหาซอกเวียกซอกงานไปเนาะ <laughs> ไป ไปบัดรถบ่ติดบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ้ารถก็เมื่อยคือกันรถก็ได้ บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ อ่าสิได้
ก็บ่แม่นเกียร์ฟุกเนาะ
แม่น ได้บ่ เป็นเป็นแนวเด้อ
บ่ละ มันก็สร้างบ่ได้ แบตคือเก่า แปลแล้วว่ากินรถ
เอ้าข้อยก็ว่าข้อยก็ยังว่ายางอ่อนเจ้าว่า
เงียบฮะเด้
เออมันเงียบขนาดนั้นเนาะ
นู่นบ่
มีหยัง
บอกว่าบัดเฮา แบบจอดธรรมดามันแบบ ถ้ามือกันอยู่อะนะก็สิว่านะ เวลาเฮาจอดถ้ามือ
นี่ลงมาเสมอเด้อ
แต่เฮาจอดเนี่ยมันก็เสมอกันอยู่
อืม
เอาเป็นรถซ้ำมันนี่ยังพ่วง
ได้บ่
เป็นไว้แนว
สร้างมาจักบ่
ช่างแล้วช่างเกิดบ่จักน่ะ มีหมอไผก็เฮามีสายพ่วง
เออไฟอันนี้ว่าสร้างนี่ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะนะวะเยอะนะวะ พอได้พอได้สู้กันอยู่กันนะเนาะ นี่หมอไฟอยู่นะ
มันขี้ใจ
โอ้ต้องเจ็บมือใช่ไงเจ๊ขึ้น
เอาสายมาเป๊ะให้ก็ได้นะเนาะ
ต้องมีอันสายเชื่อมกันสาก
ว่าสายเขาก็เชื่อมไปกันนะ
เสร็จรถรถสิเนาะหัวคีบ
หัวคีบ หัวคีบเออ
งานรถมันปิดเนาะอาหาร นี่เปิดอยู่นะ
เออเราก็มีสาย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 เล่าอยู่เลย
นี่ได้ห้านนี่ไอ้
หันไปได้บ่เวียด
บ่แม่นได้ตัวนี้เป็นนั่น
มีหมอพอหมอไฟครบชุดได้นะ
ผมมีตัวส่งมาได้ถึงชื่อใช่ไหม
ท่านเกสรนี่แหล้ว ท่านเกสรบ่พอ
แค่เกตเลย
บ่พอ ฮะ
แค่เกตเลย
ท่านเกสรบ่พร้อมนี่แหล้ว
เอ
ในกระเป๋านี่ได้บ่เวียด
อ บ่
เออ
เราเห็นมั้งเลย
<laughs>
เราได้ข้อมูลครับ ก่อนจะรอมันอยู่ที่นึง เดินทางนี้กันนะ
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ อ่ากำลังว่าสิพากันกินข้าวกินน้ำนะหาซอกเวียก
ของบ่แสน
อ่าหรือว่าไปถ่ายคลิป อ่ากำลังสิพากันไปหาซอกหม้องเขตใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า อ่าบัดที่นี่มันรถบัด ติดหรือว่าสตาร์ตบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็สิตกบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อ
โอ้ย
ถ้าว่าสิสุกสตาร์ตก็ มันมันมันสิบ่ได้เด้พี่น้องมันบ่แม่นเกียร์กระปุกเนาะแต่ว่าเกียร์กระปุกยังว่าพอได้ แต่ก็กระตุกเอา อะไรบัดทีนี้
งานเขาตัวของงานเอาให้โทรศัพท์ งานเขา
หึ
งานเขา
เป็นจั่งใด
เขานะ ไปไป พอเราไปเนาะ เห็นได้ไหมเงี้ยยอมแล้ว
ฮะ ไปไหน
ตามสร้างบ่บัด
ไปแล้วบ่คืออยู่ถ่าบ่
นี่ร้านอันเป็นล้อรถนี่เด้นะฮะแม่นใกล้ๆตรงข้ามกัน
แล้วอยู่ถ่าเด้อ
อืมเรานั่งท่านี่แหล้วเราก็ได้ อ่ะทางบ่แสนกำลังไปตามสร้างมาพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเนาะตามสร้างมาเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้ว ตามสร้างมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เลยเนาะ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าสิได้เป็นหนี้อีกแล้วบ่แสนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นหนี้บ่าวบุญเผยแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้โหเล่นๆๆ
เอาอยู่อ่ะ
ไปไปเบิ่งบัดเฮาบัดนี้ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ
ยับยับยับ ไข่เนาะ
<laughs>
ตามหมด
ทำแพทตั้ง
ฝนก็ลงเม็ดแล้วบัด
ฝนตกเนาะ
แม่น ฝนก็ลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย แบตเตอรี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แบตเตอรี่ผมว่าสร้างเขาก็แนะนำเลยว่าบอกแล้วว่าเปลี่ยนแบต
แม่น แม่น
ตกตก
ตกฝนตกฝนตก
กระจอกเจ้าตัว
เออเนาะเฮ้ยตกตก โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้ยังดีได้มาพี่ก่อนเนาะ โอ้วัดพันรูปทางไหนมัน
<laughs>
ดีแต่ว่าแต่ว่าอยู่อยู่ใกล้ที่เอามาเอาพี่อะนะ
จ้องพี่น้อง แม่น
แต่เขาอยู่ พูดนาน
บ่แห้งเนาะ
เพราะมันก็บ่เคยเปลี่ยนนะพี่น้องแบบนี้นะ
หลายปี
ใช่โอ้คือสิแม่นนะว่าแบตแบต
แบตมากกับรถ
แบตแบตกับรถเลย
ยี่ห้อเดียวกันแต่ว่ารุ่นใหม่
อ๋อ รุ่นใหม่ เพิ่นบอกอยู่นะมื้อนั้นน่ะเปลี่ยนเด้อว่าซั่น
<laughs>
เป็นว่าเจ้าจะได้อยู่ได้ล่ะว่ะ
แม่นดีบ่
เออเพราะว่าเพิ่นพันพาเพิ่นแน่เด้มันมีกินออกมาเลยอยู่มื้อนั้น
อ๋อฮ้อนเนาะฮ้อนไว้
คือ
แม่นเด่น
บ่ก็เฮาสิบ่ตัดสินใจเฮาก็คือยังว่า
ยังขี่ได้อยู่อ่า
ได้อยู่อะนะ ก็มันมันแบบซี้นะเออมันยังตัดสินใจได้คนเฮาล่ะ
ตัดสินใจได้บัดเดียวจริงนะ
<laughs> แบบซี้ตัดสินใจแบบเดียวโลดอันนี้น่ะบ่มีก็หายืมมาก่อนแบบซี้น่ะ
โอ้จนเบ่งเนาะ
จนบวม เม็ดจนบวมบ่แซ่นเอ้ย
ใช่เลย
เม็ดจนบวมเลย
ใช่ดิ
จุดยอมลูกนะ
แต่ว่ายันพึ่นบาดเดียวได้ครับว่า
เนาะ
ผมไปตั้งแต่ตั้งแต่มากับรถนี่นะเนาะ ว่าบึ้นมาเรื่องแล้ว
บ่แม่นชาติหม้อไฟอันนั้นเนาะไฟรถแบบแบบนี้เนาะ
ฮะ แม่น
หม้อไฟเราใส่ให้หน้าแบบแบบนึงเนาะ
ต่างต่างหากเดะคนละคนละแบบเดะว่ามันเผยแม่น
ต่างหากเนาะ
เพราะว่า
จะติดจะติดคือติดจักบาด อ่าถูกเอาไว้มันเป็นจักนี่เนาะ โอ้ยเอาเอาเรื่องรถรถน้องกันเลยนะ ได้
ขี่มันได้มันขี่เฮาระวังนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
<laughs> สิได้ว่ามันขี่เราเนาะ มันต่างรถถีบเด้เนาะขี่ไปนี่ เนาะกำลัง อ่าสิเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไฟไหม้มีเราเนาะ เขา เขาเขาอยู่ดีๆแบบแต่เสียเงินไม่ยากเนาะ
<laughs>
ข้าวมันแซ่บเนาะ
บาด
กินข้าวแล้วใช่
กินข้าวบ่แซ่บแล้ว
โอ้ย
เราจะกินข้าวแล้วเลยดิ
กินข้าวแล้วเนี่ย
เออบ่ดี
แซ่บอยู่ซั่นเนาะ
เรียบร้อยเลยมื้อนี้นะ
แซ่บอยู่เนาะ
กินข้าวอีกแล้ว
กินข้าวเที่ยงเลยกันมานี่นะ
เราจะไปวะดิ
ถ้าฮู้ก่อนน่ะกินข้าวบ่แซ่บ
เออเราจะไป โอ้ยเนาะ
เป็นไงกินข้าวอิ่ม
เขาวิ่งเขามาเส้นแน่นอน
แม่
<laughs> อ่ะครับพี่น้องเรากำลังสิใส่
เดี๋ยวจะ อ่าโทรให้ พี่น้อยก่อน บ่ได้ได้แบบนี้นะ หาหาพี่น้อยด่วนนะ
<laughs> ต้องเป็นหนี้แล้วบ่
เออไปดิใช่ปะ ได้เนาะ แล้วโอนให้ โอ้มาแบบเนาะปั๊มเดียวไปถึงโอ้
เออ
ได้ได้แบบ เกียร์ได้เนาะใส่งานอยู่เนาะ
<laughs> เอาพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่ารอลุ้นนำคลิปบ่าวแสนนะพี่น้องเด้อเนาะว่าสวัสดีก็สิได้ อ่าขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะ เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวสดี ของทีมงานเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่น้องเนาะจะลำลาไปก่อนพี่น้องเนาะทางบ่าวสดีก็ได้เนาะ สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำบายดี